เครื่องจักร changhaiยงเหยงพระวุฒิมันแล้วครับ วันนี้ ค่อนข้างจะไส้นิดนึงพอเมื่อคืนไปเด้ยนะ ไปเด้ย พอเมื่อคืนดึกกับ ขึ้นมาจนประมาณ เกือบตีสองตีหนึ่งกว่า ไปมาจากไหนไป นู่น ปีแหวกวันอยู่นะ โอ้ยไปอุ้ย เปลี่ยนปับปับเลย โอ้ยอ๋ออยากว่างหน้าจ้าไงอ๋อ พระอุเชนนี่จางเราไม่อ่านเดินเลย โอ้ยไปโอ้ย เดินไม่รอดแล้วนี่กูขี้แล้วไปอุ้ย นู่นนำบากเวทครับปลายประเจิด นี่พี่เป็นคนล่อครับปลายมาริโอครับ จุกรูโอ้ตายคนปะนี้ลาปูตัน โอ้ ก่อนเรียงมัดแล้ว ตั้งกิ่งตั้งการตอนร่องตันเรือเนียนวันนี้ ลาตัวต้นตัวต้นเลยไป นี่กรานรั้วปัวรำการไปเจลามาจิ้มควัน ไม่เป็น เลยไปเวียควันอยู่ตอนนี้ จุบตอนนี้ ไปอุ้ย นั่นนะจุบเก็บจุบก่อนนั่นนะสามตอนไป นั่นนะ <laughs> เจ็ดตอนคันนี่ เจ็ดตอนคันไอ้แก เจ็ดตอนคันรถสิบล้อ สอง สามเที่ยวสามเที่ยวหนึ่งรถสิบล้อหนึ่งคัน โอ้ย ตัวสามเที่ยว โอ้ยพี่แวงพี่แวงระวังหน่อย ดูช้างด้วย อย่าหันหลังให้ เหลือบมองไว้ แหลกอิงที่นะ ป้ายใจอุ้ยให้รุยโอ้ยไปอุ้ยยกเหลือ โอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ก้าวครึ่งที่นี่ โอ้ยโอ้ย อ่ะโกนอยู่ลอยพอดีก็กู จุกรู <laughs> โอ้ยอ๋อจางนี่ ไปคุยคุย คุยยกไปยกไปยกไปโอ้ย ยกโอ้ย ยกโอ้ย ยกยกโอ้ยยกโอ้ย ยกไปโอ้ย เอาเอา ไอ้สายปุ่นนี่ก็ฮิปนะก็เนื้อเนื้ออ่อนจัด ได้เลยมาต้องต้นไปเลย เดี๋ยวกูออกก่อนนะ เดี๋ยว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  มึงลามาเทียมนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าออกก่อนกันนะเจ้าลงออกผ่านไปก่อนไปกว่า กว่าไป ห่วย บักห้ำหน่อย กดกว่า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 นี่ กดกว่ากดกว่า นี่หัวไม้เร็วนี่อืมไม้นี่หัว เนี่ยไม้เอาเดี๋ยวจุดเครื่องลงก่อน นี่เงา เดินไม่ร้อยเลยจ้ะ เอาโอ้ย นกอันนี้คุณวันวัน เอ้ย ดีอยู่บ้าน พาช้างมาเลี้ยง พาช้างมาเลี้ยงพามากินหญ้า งานการก็ได้ทำ ดีกว่าอยู่ปาง ดีกว่าอยู่ปางลำช้างอยู่กับตีตัดหญ้าให้กิน ชีวิตลูกผู้ชายบนเกาะช้างครับ รับเลี้ยง รับทอน ไป โอ้ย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 เชิงโอ้ย เชิงโอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยกว้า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 ไปยื่นเลยเลยต่ำตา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 กันที่เดียวเลยโอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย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  เอา โอ้ย โอ้ย เอวกาแคทอบไม่รอบไม้ตอนตอน ตุ้ม ล้อตายทองไปเอา ไม้นิ่มอยู่พลือวะ ว่าเชื่อต่างไหน ดังครูดแล้วเรื่องไป เอ้ยอ้อยจามอ้อยตัว ได้อันหัวไปเลยนี่ เอาเอา ไปไปโอ้ย โอ้ยทางไหนไปทางไหนไป ไป ไป ไปมึงอย่าทำเป็นเล่นนะกะทางกิ้งนักนะ อย่าเดี๋ยวนั่นไปไปปน อ๋อโซนี่กระจาดว่าผ้ามัน เอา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  เอ้ยกูรวนให้ขึ้นบนมันที่หลงล้างอยู่เรื่อยไปนักอยู่เรื่อย ตางใต้ ตางใต้ ไม่ไปยังไงใต้หน้าไปแล้วใต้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  ใต้จัดไม้ดีดีวะ ใต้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  อืม กูทำให้ไปอยู่ข้างบนแล้วมันมาอยู่ข้างหลังโซ่นี่กระจัดว่าป้ามัน กูไม้ก็ไม่ต้องพินิจพิจารณาครับ ไม่ใช่พูดไปเลยไปเลยไปไปโอ้ยไป เวลาไม่กด ปืนจางละนักดับเบิ้ลไปละโอ้ยไปโอ้ย โอ้ย มากูว่าแล้ว เออไปโอ้ย โอ้ย ไม้นี่เกือบดินะเจ้าเลย จะไม่เกือบดิตายต้อยอยู่ ป้านผ้าไป ดีเห็นไหมนั่นเต้นท่านปลดตั้งยืดลาวจริง โอ้ยอย่าไล่กินงักมัดตา ไปไปโอ้ยขวาโอ้ย ไปโอ้ยโน่โน่ก็ไอ้ไอ้โตไปแล้วโน่ ไปไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย ไปโอ้ย สายวิสายสายสายไม่ได้สายสายกวยโอ้ไปนี่ ไปโอ้ย กวยกวย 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 โอ้ยคุยคุย ไม่คุยละไม่ได้ถอยคุย ถอยคุยถอยคุยถอยคุย คุยคุย คุยคุยแม่เอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยเบาเบาเลยคุยคุยคุย โอ้ย ไปเอ้ยไปเอ้ย ขวาเอ้ยขวาเอ้ยขวาเอ้ย เราหยกเลอะกินเนี่ยเต่ารังเนี่ยแล้ว เฮ้ย ไปเฮ้ย ไปไปเอ้ย ไปไปเอ้ย สายไหมมึง โอ้ยว่าไงเข้าทาง รวบโอ้ยไปเอ้ยสายเอ้ย ไปไปนายไป ไปไปเอ้ย หน่วยเทอดจอมาแล้วหนูไป ไปไปเอ้ย ไปเอ้ยหนูโตไปตรงไหนแล้วหนู ไปไป โอ้ ลาโอไปแล้ว หักเอวลาวกิ่งนี้ เออ ป่านักป่าปอน นี่ขนาดกิ่งอย่างติดหน้าเจ็ดอยู่เลยหน้าอกหน้าเจ็ด มาเดินมา คิดอ่าเร่ง กิ่งนี้ฮักเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเก็บแล้ว ไปไปร้อนไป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  โอ้ย ไปเดี๋ยวเธอมาแล้วไป ไปไปโอ้ย ไปโอ้ย โอ้ย เตือโบทำงานแล้วอืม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  อืม อืม ทีเดียวถึงกับถึงเลงเลย อืมอืม มาเดินมา รวบร่องต้นไปประเทศ ต้นนัดป่านัดป่า รวบเลยไหม รวบเลยพลิกมาได้เลยมุนมาได้เลย เอากับตันเอา ว่าเจ็ดต้นเจ็ดต้นกับทิพล้อนี่ ไปไปร้อนไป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  ไป ไปไปโอ้ยแควโอ้ยไปโอ้ยไปโอ้ย ไปอยู่ที่ร้อมแล้วไป ไปโอ้ย เอาเออ มาแล้วประเทศมาแล้วครับ มาเดี๋ยวถึงฟ้าถึงเลงเร็ว เทิดมาแล้วเทิดมาแล้ว รวบกันนะกิ่งอันพ้นได้แล้ว มาแล้วครับไปประเทศมาแล้วครับ เก็บไม้ทิ้งเรียบร้อยข้างทางครับเวลากลัวเยียบดีดน้องดีดแข็งดีดก้า ฝึกมาอย่างดีครับ ลากมาจ่อหัวไม้เลยครับ ไปบ่าไป อนุวันเปิดแบบนั้นเลย ฮะ ไปเปิดแบบนั้นเลยเหรอ ธรรมดารู้ไหมจดจำเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ใช่กินมากันเนี่ยเดี๋ยวตากล้องเนี่ย ไม่เห็น
ตัวนี้อะไรตัวนี้
ตอนนี้
ตัวนี้ยกมาไหนผ้าตัวเล็ก
ฮะ ยังไง ยบอยู่ไหนป้า นี่ยบแข้งมึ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 งเอ็นมันยบมึงมึงเรามันตีหัวมันก่อนทีหลัง ป้างนั่นแม่ยบไม่ปอนโกปอตีชัดผู้เลยมันจะลบแล้วนึกว่าผู้หัวมาเลยละมาเลย ไปมาไป เอามัดแล้วแกตอนนี้ยบไว้ เราอะ ว่าแกว่าคนยบมันในพานเราอะแค่ตบหัวจะลบนึกว่าผู้โซ่มาเลย เอามาแล้ว กว้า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  ติดต้นยางนี่ลาว กว้าไปกว้าไปกว้าไปกว้า โกงนี่ติดลาวอักลาวเลยเจ้ ไปกว้าไปกว้า ไปกว้าเอ้ย ไปกว้าเอ้ย ไปกว้า โอ้ยไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ยกว้าเนี่ยมันกว้าเอ้ยกว้าเอ้ยกว้าเอ้ย โอ้ย ไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ย ไปโอ้ย ไปโอ้ย ลงมาเลยไป เออไปโอ้ย โอ้ย ไปถึงแล้วไป ไปโอ้ย เรา โอ้ย อะไรไปอะไรไปโอ้ย ยยยยยยย หมายนี่ โอ้ ไอ้เจ้าเดินตัวลอยมาเลยแม่งยับเบาเสียงนี่ ก็เรายับนัก ไอ้ไรอ่ะ เฮ้ยกว่าเฮ้ยกว่าเฮ้ย กว่าเฮ้ยไป โอ้ยไปโอ้ย โอ้ย โอ้ยไปโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอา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  เนี่ยปลายปลายต้องรีบทันทีนะมันเข้าไม่ได้นะ บานมาเลยเอาเต้ย เจอกันเจอกันเลย กันเลย เข้ามาได้แล้ว อืมปอนัดผ้าครับปอนัดผ้าจางละไป กาจอกดิ ออก มึงเอาออกไปต่างคว้าเลยแจ็ค จะไปวิ่งมาจางเพอ เขาก็ไปรวบมันในผ้าโอ้ เขาก็ไปรวบมันในผ้า มาเดี๋ยวนี้ให้ให้ควานขึ้นแล้วครับเนี่ยครับควานคนไม่ครับ ป่าต้มครับไปกับตัน เข้าไปแก้ในรักทุกวันเอากล้วยไปล้อไปให้กินแก้ได้ไปดีกี้ได้แล้ว ไม่ทำแบบมือเครื่องนะวะ แล้วกับตันลาว ได้นะ
ต้อยลง ต้อย ไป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 
มาแก้อ๋อควานนี่ มาควันมาควันมาควันควันโอเคครับ ก็ยัด ลากไม้เก็บไม้ก่อนครับทำรอบสักนิดนึงวันนี้ สักพวงแล้วครับสวัสดีครับ